เป็นไร ไม่ใช่เขาไม่ใส่เสื้อกล้าม เอาใจดีด้วยกัน อ่า ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมชอบถอดกัน ทำทำนี่ก็ช่วยเอาเลยเอาเลย
뱀뱀 뱀뱀
แป๊บนึงนะครับใคร body ดีที่สุดครับผม ใครนะ
뱀 뱀 뱀
ฮะ
여기 너무 열기가 뜨거워서 진짜 너무 덥다고. 팬분들한테 마음이 너무 뜨거워서.
เขาบอกว่าความรักของไมค์ก็เส้นไทยมันร้อนเลยต้องถอดครับผม เดี๋ยวครับเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะ โอเคครับผมงั้นไปเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เพลงนี้นะครับอะไรนะอยากดู aegyo เหรอ อยากดูแอปเปิลเหรอ aegyo 보고 싶대요. aegyo 보고 싶다고. อยากดู got seven aegyo ไหมครับ โอเคครับงั้นทีละคนเลย 한 명씩 aegyo 한 명씩 보여줄게요.
네.
aegyo 보고 싶다고 한 명씩 보여줄게요.
애교를.
진해 형부터. 진해 형 aegyo 한 번.
나 야마누.
야,
애교, 애교. 어떤 애교? <laughs> 아, สวัสดีครับ
น่ารักไหมครับ น่ารักนะครับโอเค
ครับครับครับ
One, let's go. น่ารักคือ 애교 한번 아무거나. 랑랑 쭈쭈. 어. 뽀잉뽀잉. 애교ไม่เป็นครับผม
제이비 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 제이비.
한번 귀여운 거예요. 한 번. เป็นรอบแรกนะครับที่เขา aegyo ในชีวิต Three, two, one.
뿌잉뿌잉. ขอบคุณครับ
โอเค Continue. Your turn. Go.
แจ็คสัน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  ทุกคนครับเขาดาวพร้อมกันนะครับ three two one go
รู้จักแจ็คสัน
เป็นไรผม ทุกคนเป็นไร โอเคครับคนสุดท้ายน้องเล็กตัวใหญ่ของเรานะครับ เดี๋ยว ขึ้นได้บอลเลย
아, 진짜 aegyo가 없는데.
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
어떻게 뭐 해야 될까?
유겸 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 โอเคครับเขาดาวพร้อมกันนะครับ
Three, two, one.
one เป็นเด็กไม่ดีฟังนะ อ่า
Sorry, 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 sorry.
ใครน่ารักที่สุดครับ ใครนะ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
แบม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 
ไอ้จอยฝั่งนี้ใครน่ารักที่สุดครับ ตรงกลางใครน่ารักที่สุดครับ ตรงนี้